ทุกคนคะ วันนี้เพนกุมีอะไรจะบอก ทุกคนคะ วันนี้เพนกุมีอะไรจะบอก วันนี้ก็เป็นวันที่ใกล้ถึงวันเดบิวต์ของเพนกุแล้วนะคะ ฮะดราม่าไปเหรอ เอาใหม่ โอเค โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ ทุกคนคะ วันนี้เพนกุมีอะไรจะบอก ใกล้ถึงวันเดบิวต์ของเพนกุแล้วนะคะ ฮะ เกี้ยวกราบไปเหรอ โอเค เนี่ยก็ในบีฟมันบอกว่าเป็นการทักทายทุกคนแบบสดใส แล้วก็พูดอะไรก็ได้อะพูดไปเลย พูดไป เขาว่างั้นเนี่ย <laughs> โอเค โอเค เอาแบบนุ่มๆน่ารักน่ารักเนาะ ทุกคนคะ พรุ่งนี้เราก็จะได้เจอกันแล้วนะคะ อยากเจอทุกคนเร็วๆแล้วอ่ะ เพนกุจะไลฟ์วันพรุ่งนี้ศุกร์ที่ แปด นะคะ เวลาสามทุ่มตรงนะคะ อย่าลืมมาดูกันให้ได้เลยนะ แล้วก็อรุณสวัสดิ์นะคะทุกคน